สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบพ้อกับช่องบ่าวเปาสาวนุ่นดั๊มซิ่งคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะอยู่กับบ่าวเปาคือเก่าค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
วันนี้บ่าวเปาจะมาเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะ
ว้ายมาเฮ็ดนาแล้วครับมื้อนี้
หว่านข้าวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
หว่านข้าวครับผม
เฮาก็บ่ได้มาถ่ายบรรยากาศคลิปยาวให้พี่น้องเบิ่งโดนแล้วเนาะค่ะ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้มันไม่ได้ออกงานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ติดฝนค่ะ วันนี้อยู่กับเครื่องหว่านพ่นเมล็ด นากาชิบ่แม่นบ่26 ลิตร 26 ลิตร คอ 64 มม เครื่องยนต์ 4 จังหวะนะคะ ก็ยังเครื่องตัดหญ้าเลยพี่น้องค่ะ ปีแรกเนาะพี่น้องคะที่เขาจะลองใส่เครื่องตัวนี้เบิ่งเนาะพี่น้องคะเพราะว่าปกติเขาจะใส่แต่แฮงคนเนาะค่ะ ปีนี้เป็นปีแรกเนาะพี่น้องคะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชมนำกันเนาะค่ะ ว่ามันเป็นจังได หว่านออกมาแล้วสิเป็นเม็ดแบบใดเนาะค่ะ ปีนี้ก็จะลงข้าวดอของเขาค่ะพี่น้องค่ะลงข้าวดอกลางเนาะค่ะคือข้าวอีเตี้ยเนาะพี่น้องเอาเม็ดใช่เหรอวะ ข้าวดอกลางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อีเตี้ยค่ะแต่กับบ่เตี้ยไหมพี่น้องค่ะ พ่อแม่อีเตี้ยแท้เนาะค่ะ ก็รู้ว่าอีเตี้ยนี่เขาเอิ้นว่าอีเตี้ยอีหยังเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมผลงานเนาะพี่น้องว่ามันแตกกระจายดีบ่มันสม่ำเสมอดีบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ กด สะพายแล้วค่ะ อ้าวไอ้ก็จะไปบินโดรนบาทเนี่ย มีสวิตช์เปิดอยู่บ่ โอ้ แบบไกลค่ะพี่น้องค่ะ ไกลมาก นะคะไปแล้ว โอ้ คุณนะคะพี่น้องค่ะ โอ้เกิดเสมอดีค่ะนี่ ระยะเม็ดนี่ เสมอดีค่ะพี่น้องค่ะระยะแบบไกลค่ะโอ้ คุณค่ะพี่น้อง มันสิดีก็เฮียงคนอยู่บ่ค่ะ มันบอกว่าบ่เปลืองข้าวพร้อมค่ะพี่น้องค่ะ บ่าวเปาเฮา โอ้ขันใส่คนวานนี่โอ้ยบ่ค่อยเปียงนะพี่น้องนี่เบิดเข่าเป็นสอบกูได้นี่ <laughs> โอ้ เร็วมาก คุณหนาค่ะ ไปเร็ว ไอ้เปา ว้าว ว้าวว้าว เธอ เธอ หอมม่วงมาตั้งวัน หอมม่วงมาตั้งวัน มาได้เขา ฮ่มม่วงบ่ได้เข้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ว่ามันเป็นฮ่มหลายเกินไปค่ะ โอ้ แบบนี้คราวเดียวแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พู้นน่ะ โอ้ ข่อยว่าดอกกะซัดมันเต็มที่โลดแล้ว ข่อยย้านมันบ่เกิดเนาะ <laughs> ปีนั้นพี่น้อง หัดเฮ็ดนาปีแรกๆ เด้ เชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก หว่านข้าวแบบ อู้ย เขามันตกกล้าพี่น้องค่ะ ว่าหญ้ามันสิบ่เกิดกล้า ว่าชนิดที่บ่มีหญ้าเลย บาดนี้ <laughs> เพราะแต่มันใหญ่เท่านั้นนะพี่น้อง ข้าวมันเป็นอัน มันบ่ฮวงใหญ่แหมพี่น้องค่ะ มันลีบ ลองผิดลองถูกเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เชื่อ คัน แบบว่าจั่งใดล่ะ อยากทดลองด้วยตนเองเนาะพี่น้องค่ะ ก็เลยต้องเอาแบบว่า เอา ลองเบิ่งจักไฮ่สองไฮ่ มันก็บ่เสียหายหยังดอก เฮาบ่ได้ลองเบิดนะ ก็คืออัน ซุ้มเก่าเฮาก็ใช้สูตรเก่าอยู่นะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเฮาลองเบิ่งซื่อๆ ง่ายค่ะ โอ้ย สบายมากเลย โอ้ เครื่องทุ่นแรงนี่ มีทุกชนิด ทุกแบบเนาะพี่น้อง โอ้ สิแล้วเหรอ 3 นาที <laughs> เร็วมาก อันแม่นคนหว่านนี่บอก โอ้ย บาดนี่บอกกลับมาเติมข้าวแล้ว เติมแล้ว เติมอีกแล้วเนี่ยพี่น้องคะ เฮ้ย ข้าวสิเบิดแล้วเด้อนะ ก็ไปเติมข้าวก่อน ข้าวสิเบิดแล้วก็ไปเติมก่อน จังบ่ได้มันอันนี้อีก จังบ่ได้ขาดตอนตัว เติมข้าวก่อนนะคะ เอา ปรับความแรง ปรับความแรงเนาะพี่น้องค่ะ ได้การ ได้การ บ่แม่นเพิ่งออกใหม่บ่ดิ
แม่ไปไส
มานี่นั่งลง ข่อยสิเติมให้ เดี๋ยวนะพี่น้องคะ ขอเติมขอให้บ่าวเปาก่อนค่ะพี่น้องคะ มาต่อกันเลยนะคะ ใส่เวลาไปจักนาทีหลังเฮือมาหันนี่ เดี๋ยวจับเวลาใหม่เนาะพี่น้องคะ ให้นี่ ข้าวกะเมิด อันนี้รอบนึงแล้วค่ะพี่น้องคะ ในถังนี่เบิดแค่เทื่อเดียวค่ะ โอ้ ย่างไปย่างกลับพอดี ไฮ่นาส่ำนี้ก็ดีตั๊วละเนาะ ไฮ่ใหญ่หลาย เก็บน้ำบ่ได้ โอ้ พี่น้องคะ บ่แม่นสิข้าวงามแล้วปีนี้ เพราะว่ามันหล่มค่ะ ซุปีนี้น้ำบ่มีเก็บเด้อพี่น้องคะ พอดีเลย โอ้ย ฮ้อน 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 แดดแฮงมากค่ะพี่น้องคะ ได้ยินว่าอันพายุสิเข้าอีกแก่บาดนี่พี่น้อง บ่ค่อย <laughs> จะเป็นแบบใดอีก สิได้สามอีกบ่บุนี่ค่ะปีนี้ เดี๋ยวแล้ว เอา ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้านี่ เอาประมาณข้าวเจ้าติ ปกติเนาะพี่น้องค่ะ เขาจะใส่ข้าวเจ้าเด้พี่น้องค่ะ ทางเทิงนี่ ข้าวเหนียวจะเอาไว้ทางล่างค่ะพี่น้องค่ะ ปีนี้บอกว่าสิเฮ็ดข้าวเจ้าไฮ่เดียวค่ะพี่น้อง เฮ็ดไว้แต่พอกินซื่อๆ ว่าซั่นค่ะ อิหยังก็เป็นตาสั่นแฮงคักแท้ <laughs> เรียบร้อย 2 นาที เรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ เอาพี่น้องคะ มาแล้วแล้วบาดนี่ อีแดงโสตายของเราปั่นต่อค่ะบาดนี่พี่น้องคะ ไป ลูบหน้านะคะพี่น้อง โอ้ย แดดก็แฮงค่ะ มีพร้อมทุกอย่าง แต่ว่าบ่ได้รับจ้างซื่อๆค่ะพี่น้อง มีพร้อมทุกอย่าง แต่บ่ได้รับจ้างเนาะค่ะ พู้น เล่นดึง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  ปั่นอาจจะใช้เวลาจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง วิถีชีวิตของคนอีสาน ที่มีเครื่องทุ่นแรงมาซอยเนาะค่ะ ยามเกี่ยวเราก็บ่ได้เฮ็ดนาแบบซุมื้อนี้บ่ได้ลำบากคือสมัยแต่กี้ดอกค่ะพี่น้อง สมัยแต่กี้ อู้ย ไถนาก็ใช้ควาย บาดนี้ สีข้าวนี่ก็ใช้เครื่องสีข้าวเด้พี่น้องค่ะ ใช้รถสีข้าว คิดราคาเป็นกระสอบ บ่ได้แบบว่าสำเร็จรูปคือซุมื้อนี้ค่ะ ซุมื้อนี้เกี่ยวแล้วเป็นเม็ดใส่สอบให้พร้อม มีฮอดบริการ มีฮอดบริการไปขายให้เนาะพี่น้องค่ะ อุ้ย สะดวกสบายคักค่ะ ดีแต่ว่าสงสัยราคาปุ๋ยน่าจะลงแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ดีจักหน่อย คันแม่นช่วงใดล่ะ ช่วงที่ของขึ้นเร่งๆนะพี่น้องค่ะ อุ้ย ปุ๋ยสอบละ 1,700 1,800 เดี๋ยวนี้ก็สิเหลืออยู่ประมาณ 1,500 1,400 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ถือว่าลดลงหลายบาทอยู่ค่ะ 200-300 เนาะพี่น้องค่ะ ได้เนื้องัวเป็นโลค่ะ <laughs> แล้วสิว่าข้อยอยากได้ปุ๋ย บ่อยากได้เนื้องัวอีกซะละ <laughs> พู้นน่ะ อุ้ย เดินดึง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 มาเลยทีเดียว บ่ได้ไถลงเลิกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ พอลูบๆนี่แหละค่ะ บ่รู้ว่าบ่าวเปาลาวจะปั่นจักรอบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปกติถ้ามันงามก็คือรอบเดียวเนาะพี่น้องค่ะ แต่ว่าถ้ามันบ่งามก็คือปั่นสองรอบเนาะค่ะ อันนี้บ่ได้ถอยหลังเก็บมุมคือจั่งไถเนาะพี่น้องค่ะ ตอนปั่นเนี่ยคือแล่นไปเลย บ่ได้สนเนาะค่ะ ปีนี้บ่าวเปาลงมือเองหมดค่ะพี่น้องค่ะ ปีนี้ข้อยบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลย สบายมาก <laughs> ปีนี้สบายค่ะ ถ้าบ่าวเปาบ่เอารถไถไปทำงานนำก็จะได้ไถนาซอยกันอยู่พี่น้องค่ะ ปีนี้บ่ได้เฮ็ดเลย เอาพี่น้องคะ สำหรับ EP นี้ก็จะขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะ ให้พี่น้องเบิ่งเป็นการเรียกน้ำย่อยการทำนาซื่อเนาะค่ะพี่น้องคะ ปีนี้ถ้าฝนดีแบบนี้คาดว่าสิได้ข้าวหลายอยู่ค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้หลายมากเนาะพี่น้องคะ นาเฮาก็บ่หลาย เฮาก็ได้ปีละ 80 90 สอบ กินสามสี่คนนี่ก็จะฮอดม้มปีอยู่ค่ะพี่น้องคะ เหลือฮอดขายพุ้นค่ะ พออยู่พอกินอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าขายนี่บ่พอกินโลดติ แต่ว่าคันขายก็เหลืออยู่ปีละบ่หลายเนาะพี่น้องค่ะ พอไว้ถ้าขายอยู่ หลังจากที่จ่งไว้ถ้าเฮ็ดแนวแล้วเนาะค่ะ ปีนี้ตัดสินใจแล้วคือบ่ลงข้าว กข เลย เพราะหยังติพี่น้อง เพราะว่ารถเกี่ยวเนาะค่ะ รถเกี่ยวยามนั้นมันญาดกันค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดก็ข้าวใหญ่ ข้าวใหญ่ ข้าวใหญ่ แต่ว่าข้าวดอนี่ก็คือ เขาเจ้าบ่ญาดกัน บ่แย่งกัน เพราะว่าข้าวเขาเจ้าบ่ทันได้แก่เนาะพี่น้องค่ะ เฮาตัดปัญหาไปเลย ข้าวอีเตี้ยนี่ก็ถือว่าแซ่บอยู่พี่น้องค่ะ นุ่มแล้วนึ่งรอบสองก็พอดีอยู่ค่ะ ผ่านอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับข่อยเด้นี่ ก็คือข้าวก็บ่ได้แข็ง ก็บ่ได้เหนียวเกินไปจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ในเกณฑ์ที่หมู่ข่อยรับได้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ บ่เป็นหยัง แล้วแต่เฮาสะดวกเนาะ เอาความสะดวกและก็ความชอบของเฮาล่ะเนาะพี่น้องค่ะ นั่นล่ะ บาดนี้ก็จะขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวถ้ามาประมาณว่าข้าวเกิดแล้ว เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาชมเบิ่งเนาะค่ะ ว่ามันงามบ่ ใส่เครื่องหว่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สำหรับ EP นี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมและฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ กำลังใจเล็กๆน้อยๆให้พวกเรามีแรงทำช่องต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ